โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Mosuto อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันกับเกม Seven Knights Idle Adventure นะครับ ตอนนี้นะครับเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่มานะครับ พร้อมกิจกรรมแล้วก็ตู้กาชาใหม่อีกด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับตู้ rate up ในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นคายูระ ลาเชล แล้วก็ลูเคเซียนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มดูในส่วนของกิจกรรมกันนะครับ แต่ก่อนจะไปเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็พร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลย ครับผมสำหรับในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมคานิวาลกลุ่มพิทักษ์ดวงจันทร์นะครับ กิจกรรมเนี่ยก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับ แค่เพื่อนๆนะครับทำ quest ตามที่กำหนดในแต่ละวันนะครับ เราก็จะได้ตรงดาบตรงนี้นะครับ แล้วก็นำไปใช้แลกตัวละครใหม่ๆได้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับตัว Legend ที่เปิดให้แลกเนี่ยก็จะเป็นออลลี่นะครับ ซึ่งอยู่ที่ 55,000 ดาบตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวละครอีกมากมายนะครับ ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใน patch นี้นะครับ ให้เพื่อนๆแลกกันอีกด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นร่องรอยแห่งความโกลาหลนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมยังให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ ผ่านถึง stage 1,000 เนาะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ stage 800 กว่านะครับสำหรับของผมเนี่ย เดี๋ยวก็จะรีบดันด่านนะครับ แล้วก็จะมาเล่นกิจกรรมกันครับ ก็สำหรับกิจกรรมตอนนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยเราจะไปสุ่มกาชากันครับ โอเคครับผมก็สำหรับตู้กาชาที่เราจะสุ่มในวันนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะสุ่มหาน้องลูเคเซียก่อนนะครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ยคิดว่าต้องการ tank legend แบบเก่งๆสักตัวนะครับ แล้วก็ลูเคเซียเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ เราก็จะมาดู skill ของลูเคเซียกันก่อนนะครับสำหรับ skill แรกนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะเป็นโจมตีทั่วไป แล้วก็ skill ถัดมานะครับ จะเป็นการโจมตีติดคีนะครับ ก็จะลด cooldown skill ของตัวเองนะครับ ลง 2 วินาที ในส่วนของ skill ของลูเคเซียเนี่ยก็จะเป็นการให้โล่ป้องกันเลเวล 5 นะครับ ซึ่ง เป็นเวลาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 10 วิเลยนะครับ โล่ป้องกันเวล 5 เนี่ยก็จะ กัน damage นะครับ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 10 ครั้งนะครับ ค่อนข้าง OP เลย ซึ่งถ้าลูเคเซียเขาตีติดคีนะครับ มันก็จะมาลด cooldown ในส่วนตรงนี้ทำให้วน skill ต่อได้เรื่อยๆเนาะ ผมก็เลยคิดว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ แล้วก็น่าสนใจก็เลยวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดหาน้องลูเคเซียกันนะครับ ซึ่งเพชรที่ผมเตรียมมาเนี่ยในวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ แต่ว่าผมจะเปิดแค่ 2,000 โลนะครับ ก็คือ 200,000 เพชรนั่นเองนะครับ ถ้าผมเกลือสุดๆเนี่ยก็จะได้น้องเนี่ยแค่ตัวเดียวนะครับ จากการันตี ก็ไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับผมก็มาเริ่มที่โลแรกนะครับ ผมก็จะกด 30 นี่ก่อนเลยเนาะ 1 2 3 ไป โอ้โห เปิดมาก็ เงียบเลยนะครับ ไปต่อ แต่เดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องออกไปดูนะครับ เพื่อไม่ให้แบบกดเกินจำนวนการันตีเนาะ เราจะได้ไหมนะครับ ต้องมาลุ้นกัน 2,000 ใบ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เปิดไอ้ใบฟ้าๆธรรมดานี่เนาะ แบบก่อนที่จะมาอัดคลิปนะครับ เปิดไปหลายพันใบอยู่เนาะ แบบไม่ออกเลย ผมไม่ได้ตัวเลเจนด์มาน่าจะประมาณแบบ1สัปดาห์แล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะ ได้หรือเปล่าเนาะ อ้าว แหลกแบบนี้ นึกว่าจะออกนะครับ ยังเงียบอยู่ 390 โลผ่านไปแล้วนะครับ กดทีละ 30 ครั้ง มา 420 450 ไปเลย ลูเคเซีย ถ้าได้สักตัวนี่ก่อนการันตีก็คือพอใจแล้วนะครับ หรือว่าเราควร ไปลองเปิดทีละ10ไหม อันนี้ไม่ออกเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะ 500-600 ใบแล้วเนาะ ดูก่อน 690 นะครับ 700 เดี๋ยวจะกดทีละ10สัก 20 ครั้งแล้วกัน 1 2 3 5 6 7 8 9 10 ครึ่งทางนะครับ สำหรับทีละ10 3 4 5 7 8 9 10 เหมือนเดิมนะครับ เงียบกริบเหมือนเดิม <laughs> กลับไปที่ 30 ครั้งของเราเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ตอนนี้ 900 แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาให้ครบ 1,000 ก่อนแล้วกัน ไปทีละ30 แล้วก็ 10 โอ้โห แล้วก็รับอันนี้ก่อนนะครับ นี่ได้ 100 ตรงนี้ฟรี เราจะใช้การ์ดแดงไปก่อน เผื่อออกแบบรอบที่ผ่านๆมาเผื่อเราจะมีดวงกันตรงนี้ น่าจะไม่มีนะครับดวง <laughs> ไปหมดแล้ว ไม่ออกเลย ลูเคเซีย มาหน่อยดิเฮ้ย โอ้เหลือแค่ 800 โลนะครับ ก็คืออีก 20 มัลติเท่านั้นนะครับ รอบนี้เงียบมากเลยเนาะ หรือว่าลองสลับไปตู้อื่นสักทีสองทีไหม อันนี้นะครับ อันนี้สัก 100 อะ สัก3รอบไป 2 3 <laughs> ไปกลับตู้เราเหมือนเดิม 1,400 1,430 โอ้โห 1,430 เท่าไหร่แล้วเนี่ย 1,500 นะครับ ขอดูเรทหน่อยนะครับ 0.12 นะครับ แล้วก็เรทอัพในการได้อยู่ที่ 0.06 ตอนนี้ตู้ผมเนี่ยอยู่ที่เวล 7 เนาะ อัตราตรงนี้ก็เป็น 0.12 ค่อนข้างที่จะยากอยู่ดีนะครับ ที่จะได้ เราเหลือแค่ 480 เองนะครับ ก็คือประมาณ 6-7 ครั้งไหม ถ้ากดทีละ 30 งั้นเราเอาทีละ 10 แล้วกัน ไป ขอทีละ 10 อีกสัก 10 รอบ 4 5 6 8 10 โอ้โห รอบนี้น่าจะส่งมานะครับ เกลือแน่นอน ไป จะได้จากการันตีตัวเดียวจริงๆหรอ Seven Knights ออกมาหน่อย โอ้โห เหลือแค่ 200 ครั้งนะครับ 200 ครั้งสุดท้าย ก็คือกดตรงนี้ได้อีกประมาณ 7 ครั้งนะครับ ไป นับถอยหลังเลย 6 5 4 3 เฮ้ย ID ผมบั๊กป่ะเนี่ย <laughs> ไม่ออกเลยอ่ะ ไป อีก 30 ทีสุดท้ายนะครับ โอ้โห EP นี้ก็คือเกลือนะครับ อดได้ ตอนเอนะครับ เรายังได้ครั้งสุดท้ายนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ ไม่ออกเลยเนาะ ก็ได้แค่ตัวเดียวจากการันตีนะครับ โอเคครับ ผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้านะครับ จะมาเป็นเกมอะไรเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ